สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านหนังสือต้นกล้านะครับ ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งสาม ชุมชนบ้านสวนหลวง ซอยประชาบำรุงหนึ่งตำบลคูหาสวรรค์จังหวัดพัทลุงนะครับ ซึ่งตอนนี้ท่านที่แสวงหาหนังสืออ่านก็มาที่ต้นกล้าตรงนี้ได้เลยนะครับ เรามีหนังสือหลากหลาย มีหนังสือพิมพ์รายวัน ครับ ยังมีอยู่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อย
ร้านหนังสือต้นกล้านะคะ มีหนังสือพิมพ์พวกรายวัน รายปักษ์ รายสัปดาห์ รายเดือนยังมีอยู่นะคะ ท่านใดสนใจพวกวารสารหรือว่าสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ สามารถแวะเข้ามาหาได้ค่ะแวะเข้ามาอ่านได้ ยังมีอยู่ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ